สวัสดีครับ อาจารย์อ้อนกันงา
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับและสวัสดีครับนายแบบ
ครับว่าไงสัมภาษณ์ดู
ครับ อยู่เรียนอยู่ชั้นไหนครับ
ชั้นสาม
ชั้นสามปสามเลยชั้นสาม
ปสาม
อ๋อปสามไม่คิดว่าโรงเรียนมีสี่ชั้นหรืออะไรอยู่อยู่ชั้นที่สามใช่ไหม <laughs> อ๋ออยู่ปสาม เอ่อ ตอนนี้จะตัดทรงอะไรวันนี้
ทรงนักเรียน
ทรงนักเรียน เพราะอะไรจะไปโรงเรียนเหรอนี่ นี่เขาเป็นคนอยากจะเรียนหนังสือนะครับนี่ครับเขาจะตัดทรงนักเรียนเลย
อืม เป็นคนอยากเรียน
อาจารย์อ้อนทรงนักเรียน ใช้เบอร์อะไร
ส่งนักเรียนใช่ไหม อืม
ทรงนักเรียน
ส่งส่งนักเรียนนี่มันก็มีมีเบอร์หรอกครับแต่ว่าผมจะตัดแบบนักเรียนแบบโหดร้ายทารุณนะ
อ่า ตัดแบบประหลาดแปลกประหลาดนะครับผม
แบบประหลาดครับ
อ่า ลองดู
ส่งนักเรียนเนี่ยวิธีขึ้นก็ง่ายๆจับปัตเตอร์เลียนเหมือนเราจับดินสอเนี่ยครับ
ครับ ครับทำแบบดินสอเลยนะครับ
ครับก็เหลาไปอย่างนี้แหละครับ
โอ้โห แล้วดูไงด้านบนดูไงครับ
เห็นไหมครับ ด้านบนนี่ก็เอาแค่ มุมหน้าผาก
มุมหน้าผากนะครับ
แต่อย่าให้เกินแค่นั้นเองครับ
อย่าให้เกินมุมหน้าผากง่ายๆเลยนะอันนี้สอนวิธีแบบง่ายๆ
ง่ายเลยครับ แต่ต้องใส่เบอร์หนึ่ง
อันนี้แนะนำนะครับ ไม่ใช่สอนโทษทีครับ
เบอร์หนึ่ง
ครับเบอร์หนึ่งนะครับ ใส่เบอร์หนึ่ง
แล้วก็มาดูข้างนี้
อ่า แล้วมาดูฝั่งนี้นะครับ
ก็เช่นเดียวกันดูตรงนี้
ครับดูตรงหน้าผากนะครับ
แล้วก็แทกเบอร์หนึ่งขึ้นไป
อืมโอ้ยง่ายมากเลยครับ
แทกเบอร์หนึ่งขึ้นไป
อาจารย์อ้อน
ครับ
ง่ายจริง ๆ เลย
ครับง่ายไหมครับเนี่ย
ง่าย
จากเบอร์หนึ่งฝั่งนี้ตรงมุมหน้าผากไปรวมไปตรงขวัญดูนะครับข้างหลังอ่ะ
ใช่ อ่าด้านหลังใช่ไหม
นี่ขวัญครับนะ
ด้านหลัง ด้านหลัง
อ่าเอาขวัญเป็นแบบ
เอาขวัญเป็นแบบนะครับ
ทีนี้ถอดเบอร์หนึ่งออกเอาเบอร์สอง
ถอดเบอร์หนึ่งนะครับ
เอาเบอร์สองใส่ดูนะครับ
อ่าเบอร์สอง อ่า เบอร์สองนะครับ
อืม
เบอร์สองมาเก้าสิบองศา
นี่ตั้งลงอย่างนี้ เริ่มจาก
ทำไมต้องเป็นเก้าสิบองศาครับ
ถ้าเรานอนเนี่ยมันจะสั้นไป
สั้นจูเลยนะ ต้องตั้งเป็นเก้าสิบองศานะครับเนี่ย
ครับ เก้าสิบดันข้างหน้า
ครับ
ดันอย่างนี้
ครับ
ปัตเตอร์เลียนไม่คมใช้ไม่ได้นะครับ
ต้องคมหน่อยหนึ่งเนาะ
ปัตเตอร์เลียนต้องคมแบบตัวนี้ตัวนี้มัน ได้รับบริจาคมาจากคนใจบุญ
ครับ
ก็เลยคุณวันชัยนั่นแหละเอามาบริจาคให้ผม
ครับ
ครับผม
ก็เครื่องมือเรามันไม่ครบเนาะ
ครับเราก็เข้าใจ
ก็ไหนใช้ได้เราก็ใช้ไปนะครับผมหมายถึงว่าอันนี้จริง
ครับนี่คือ
ๆ แล้วมันเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้ตัดขอบ แต่เราอาจจะใช้ผิดวัตถุประสงค์ แต่มันก็ตัดได้เหมือนกันนั่นแหละ
ทำ
ตัดได้เหมือนกัน
ความสามารถ
อ่า แล้วแต่ใครจะตัดแล้วแต่ความสามารถ แล้วแต่ใครจะตัดอยากจะตัดอะไรก็
ความดี ไม่ได้ว่าใครหรอก
ตัดไปเลยครับ ตัดไปเลย อันไหนที่ตัดได้
ตั้งตั้งเก้าสิบนะวิธีมัน
อ่า ตั้งเก้าสิบองศานี่ไป
เบอร์สอง
ครับ เบอร์สอง
ครับ
อ้าวเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับเอาละ
เสร็จแล้วครับ กลับบ้านได้
สัมภาษณ์ช่างก่อน
กลับบ้านได้ครับ พอยัง เอาพอยัง ขนาดนี้พอยัง กลับบ้านได้แล้วนี่ แล้วช่างว่าไงทรงนี้ ทรงนี้เป็นทรงอะไรเนี่ย
ช่างจัง เขาเรียกราชบุตรแมนจู
<laughs> ราชบุตรแมนจูนะ
ทรงราชบุตรแมนจู
เดี๋ยวลูกค้าจะกลัวนะครับ เดี๋ยวจะไม่มา
อืม
อ่าเรายังตัดต่อให้อยู่นะครับต้องตัดต่อให้อยู่
ครับแต่ว่าอันเนี้ยถามถามดูถ้าเขาให้อย่างนี้จะเอาไหมไปไหม
ครับ กลับบ้านได้ไหมอย่างเงี้ยถ้ากลับบ้านเป็นไง
ไปบ้านไหม กล้าไหมกล้ากลับไหม
ไม่กล้ากลับ
เออ
ถ้ากลับบ้านเนี่ยจะมีคนว่าไหม
เอาแม่มาเอาแม่มาด้วยไหม
มีไหม
ฮะ
แม่จะว่าไหมแบบ
เอา ถามไปถามแม่ก่อนถามไปถามแม่ก่อน
<laughs> ไม่เป็นไร เออ เอาตัดต่อครับ นายแบบเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะครับอาจารย์อ้อนกันงาน
ตัดต่อเอาเบอร์หนึ่งออก
เอาเบอร์หนึ่งออกนะครับผม
อืม
อ่าจัดไปครับ
เอาเบอร์หนึ่งออกแล้วก็มุมหน้าผาก
อ่าเช็คมุมหน้าผากเนาะ
วิธีตัดดูนะครับดูดูดูครับ
ใช้มุมหน้าผากเลยเนาะ อันนี้ไม่มีเบอร์นะครับ
เบอร์ศูนย์
เบอร์ศูนย์เลยครับไถไปเลย ทำไมมันง่ายจังอาจารย์อ้อนอย่างนี้ผมก็ตัดได้ดิ
คนที่ดูอาจารย์อ้อนทุกคนจะ
อาจารย์อ้อนก็จะตกงานดิเอาเนี่ยผมจะตัดแทนแล้วเนี่ย
อาจารย์อ้อนตกไม่กลัวแต่
งวดหน้าไม่ต้องไปตัดกับอาจารย์อ้อนนะมาตัดกับผมเนี่ย
เอาได้เลยได้เลยได้เลยครับเอา
ครับ ผมง่ายเกิน
ดูฝั่งนี้
อ่าดูฝั่งนี้นะครับผม
เช่นเดียวกัน
ครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่าเราต้องเสียบไฟ ถ้าเราไม่เสียบสายไฟอย่างนี้มันจะอ่อนใช่ไหมอาจารย์อ้อน
คนอื่นเขาบอกว่าช่างพี่บ้าทำได้ช่างอื่นทำไม่ได้
มันก็ทำได้ทั้งนั้นแหละแต่คือว่ามันผิดวัตถุประสงค์แค่นั้นเองมันเล็ก
ก็แค่นั้นขอโทษครับ
ครับผิดวัตถุประสงค์อันนี้ร้านนี้มีแต่ฮาครับสบายใจดูแล้วมีความสุข
ถ้าใครมีก็บริจาคให้ผมด้วย
ครับ ครับดูดูหน้าในแบบดีเริ่มไม่สบายใจแล้วนี่ผมคิดว่าจะต้องมีอะไรผิดปกติแล้วเนี่ย
อืม
นายแบบไม่มั่นใจแล้วครับ
อืม
อ่ะมีการหมุนตัวอยู่ครับอาจารย์อ้อน
ถ้าไม่หมุนสายไฟพันคอช่างตายเลย
<laughs>
<laughs> ช่างตายแน่นอน
ครับ
เอาละครับทีนี้ได้ทรงละทรงนักเรียน
จะให้กลับใช่ไหมตอนนี้จะให้กลับบ้านใช่ไหม
ทีนี้ถ้าด้านหน้า
จะดูทรงตัวเองให้เขาดูทรงก่อนให้เขาดูทรงที่กระจก
เดี๋ยว อ่าให้ดูก่อน
อ่าให้ดูกระจกพอใจไหมขนาดนี้
อ๋อ
พอใจไหม
อ๋อทีนี้ข้างหน้าต้องกึบให้เขานิดนึงอย่างนี้ดูนะดูดูดูวิธีดูวิธี
<laughs> อ่าอ่าข้างหน้านะครับ ครับ นี่ โอเคเลย
อ่าเดี๋ยวสรุปเสร็จแล้วค่อยมาหลังก็
ครับทีนี้ก็มาไถหลังเลยนะครับนี่
จากให้ทอย ไถทีเดียวเนี่ย
ง่ายๆเลยนะครับช่างหัดใหม่ก็ทำได้ครับนี่ ทีนี้ก็ไถเลย
ขึ้นไปถ้าถ้าถ้ามันไถขึ้นไม่ได้ก็ไถลง
เพราะว่า ครับ
อืม
เพราะยังไงก็ต้องไถหมดใช่ไหมนี่
ใช่ยังไงก็ต้องไถหมด
มันต้องไถหมด ไถหมดมันไม่ยากแล้วเนาะเราไม่ต้องมาวัดมานู่นมานี่ไม่ต้องมากลัวมาอะไรแล้วเนาะอาจารย์อ้อนอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืม ครับไม่ต้องกลัวแล้วเราก็
ครับก็ไถอย่างนี้หมดเลยไถหมดหัวเลยนะครับ
อืมอืม อ่าแล้วเสร็จแล้วก็มาสรุป
ครับ ครับ
กันนี่กันนี่วิธีทำแล้วก็ทั้งนี้ก็ขูดลงขูดลงขนอ่อนนี่
ครับวิธีตัด วิธีทำตรงนี้ อืม
ขูดลงอย่างนี้ขูดขนอ่อนนี่เราไม่ต้องไปละเอียดมากเราก็ขูดอย่างนี้
ครับ ครับ
ขูดอย่างนี้อย่างนี้ขนอ่อนมันก็เกลี้ยง
ครับคนอ่อนก็เกลี้ยงนะครับผม
ครับนี่ขนอ่อนเกลี้ยงเราก็ทำอย่างนี้นี่
ครับ
ถ้ามันไม่ถ้าขนอ่อนยังไม่เกลี้ยงเราก็ไถลง
ไถลงเนาะ
ไถลงก็ทำอย่างนี้นี่นี่
ครับ
ทีนี้ก็มาทางนี้ ถ้าว่าไม่ดีก็ติชมได้ นี่ ตรงไหนมันไม่เกลี้ยงเราก็ย้ำอย่างนี้
ไม่เป็นไรครับ เราเอามีแต่ฮาไงครับฮาอย่างเดียวเดี๋ยวถาม
ครับนะเสร็จแล้วครับเนี่ย ถาม
นายแบบหน่อย
ตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเต็มยัง
ครับนายแบบมีความรู้สึกไง ตัดผมตอนนี้ ชอบไหม หรือไม่ชอบให้กี่เปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมาตัดที่นี่อีกไหมครับเนี่ย มาตัดใช่ไหม โอ้สุดยอดเลยอาจารย์อ้อนเนี่ย เอฟ ซี มี เอฟ ซี แล้วขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนและขอบคุณมากครับนายแบบ